สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาออกเสียง th ที่ออกเสียงที่คนไทยออกเสียงไม่ได้นั่นเอง
ออกเสียงยาก คนไทยออกเสียงไม่คุ้นเคยค่ะ เสียง th ทำไมจึงไม่คุ้นเคยคะ เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันแลบลิ้นแล้วก็
<laughs> แลบลิ้นเหมือนผีหลอก
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นแบบนี้
เออแลบลิ้นใส่กัน บางคนเนี่ยตกใจว่าเอ้าทำไมมันแลบลิ้นใส่กันใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนี้นะคะ
อ้าวหนูยากไหม
เป็นแบบนี้
หนูยากไหมออกเสียง th
คิดก่อน
ยากไหมคะ
ไม่ค่ะ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ th ออกเสียงมีแยกเอาไว้เสียงหนักคือข้างบนหรือข้างล่างคะ
ข้างบน
ข้างล่างไหนจากไหนไปไหนข้างล่าง พวกนั้นลงไปข้างล่าง อันนี้คือ th เสียงเบา จาก เอ่อไหนจากไหนไปไหนข้างบน เร็วลูก ที่ออกเสียงหนักจากไหนไปไหนคะ
จาก
แถวไหนคะ
นี้ไปไหน
ขึ้นไปข้างบน อ๋อ อันนั้นเสียงหนักก็คือนอกจากแลบลิ้นเฉยๆแล้วก็ดันลมไหนทำดูซิแลบลิ้นดันลมทำไงคะ ถูกต้องค่ะ เอาไหนลองอ่านซิ th ออกมาครั้งแรกเลยค่ะ
T H
ขอดูปากด้วยนะคะ
มัน มัน tooth
ดีมากค่ะ
math
โอเค
bus
ระวังแตกป๊อดนะ
north south south
ใจเย็นๆ
east
ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวอ่านผิด
fifth earth mouse depth fourth thin thin throw sick three thraw
อืมไม่มีพวก
saw saw thump thank Thrash, throat, thunder, thunder, Thursday.
th ออกเสียงเบาเหมือน the เด็กธรรมดาลูก ออกเสียงสิ th
T H
อ่าโอเคค่ะ แค่นั้นไม่ต้องดันลมให้
They
แตกปุดเลยนะคะ
them
them
with smooth smooth
นิดหน่อยลูกไม่ต้องดันแรง
father
ตัวอื่นก็ชัดเจนธรรมดาลูก
mother gather heather leather
อี อาร์ ออกเสียงใหม่สิ
leather weather heather feather brother
เก่งมากค่ะ บ๊ายบาย
พี่อีมาแล้ว